สวัสดีครับ รายการกล้องส่องพระสยามกับอาจารย์สุทัศน์มั่นเขตวิทย์ก็ มาพบกันอีกในคลิปหนึ่ง ซึ่งผมเป็นข้าราชการครูบำนาญนะครับเกษียณก็ เป็นสิบปีละ ก็ได้เอา พระ ทั้งเกจิและครู นะครับ ทั้งเนื้อดินเนื้อชินเนื้อชินเงินนะครับเนื้อตะกั่ว หลายยุคหลายสมัย เพราะว่าผมมีพระ ทั่วประเทศจึงใช้คำว่ารายการกล้องส่องพระสยามเดี๋ยวมาชมกันเลยครับว่า วันนี้ผมเอาพระอะไรมาให้ท่าน คลิปนี้ก็มาชมพระกันต่อนะครับวันนี้ก็เอาพระที่ผม เอาขึ้นคอ นะฮะก็มีหลายพิมพ์ หลายแบบ เดี๋ยวจะพูดทีละองค์นะฮะ อันนี้ จะใส่ตลับสแตนเลสแล้วก็ เลี่ยมแบบ ประกายเงินประกายทองครับอันนี้เรียกว่า ประกายเงินนะฮะ พวกนี้ นี่ประกายทอง อันนี้ส่วนนี้ก็เป็นพระร่วง หลังรางปืนอ่าเดี๋ยวดู นะครับ อันนี้เป็น เอ่อจะเป็นชิ้นเขียวนะครับ อันเป็นเนื้อชินนะเนื้อชินเงินจะเป็น ชิ้นเขียวอ่า ครับเนี่ยดูครับดูใกล้ๆอันนี้พระร่วงหลังรางปืนนะ และหลังรางปืนนี่ก็มีหลาย หลายพิมพ์นะฮะ ด้านหลังก็จะไม่เหมือนกันเมื่อกี้ ร่องกว้างอันนี้ร่องเล็กนะฮะ ชิ้นเขียว เนื้อจะยับย่น นะครับเนี่ย เขาจะ พวกไข่พวกคาบจะเป็นธรรมชาตินะครับ นี่เป็นพระของโขไทยนะ อ่ามาดู อันนี้ พระลีลาทำหีบไม่ตัดปีกนะครับนี่เอาอย่างนี้เลย นะไม่ตัดปีกนะครับ เบามาก บางนะครับพิมพ์เนี่ย อ่าผมก็เลยเอาเลี่ยมอย่างนี้เลยไม่ต้องไปตัดต้องอะไรหายากด้วยนะครับ เดี๋ยวพระเนื้อดินเนี่ยส่วนมากเออแม่เหล็กจะดูดนะครับอันนี้ก็อีกพิมพ์หนึ่ง อันนี้ตัดชิด แต่หลังอูมอ่านะครับเนี่ย บางคนไม่เคยเห็นเศียรบางเศียรใหญ่บางคนยังไม่เคยเห็นเลย มีหลังอูมด้วย นะครับเพราะว่ามีหลายวัด นะ อันนี้จะเป็นพระร่วงนั่งคลองเมือง อันนี้เนื้อชินนะเนื้อดินก็มีนะ นะครับแล้วก็มีหลายพิมพ์ไม่ใช่มีพิมพ์นี้พิมพ์เดียว อันนี้เล็บช้าง นะครับ พระร่วงนั่ง ที่ดำๆเนี่ยเนื้อชินเนี่ยจะเป็นชินเขียวแต่ทีนี้ผมให้ช่างเอาขึ้นคอเลี่ยมขึ้นคอเนี่ยผมจะให้ เขาเอา ขี้ผึ้งสีปาก นะครับเอาทาเพื่อรักษาผิวนะ อันนี้เป็นกุหนัง ของอยุธยา นะ นะครับกุหนัง บางมากและหา พระที่สมบูรณ์จริงๆหายากนะครับเพราะว่า อยุธยานี่ก็ สี่ร้อยห้าร้อยปีนะครับ เป็นพวกเนื้อชิ้นเงินเนี่ยจะผุ ส่วนมากจะผุนะครับเพราะบางมากและมีทั้งเนื้อดินเนื้อชินนะแล้วก็มีพระเกจิด้วยครับ นะพระเกจิ หลวงพ่อกวยหลวงพ่อโบย หลวงพ่อนำมีหลายนี่หลายท่านอันนี้ก็เป็น พิมพ์เล็กนะครับผมบอกขึ้นคอและพิมพ์ใหญ่ก็มี นี่เนื้อดินหลวงพ่อหมอนะครับวัดมหากัน วัดมหากันนะฮะ อันนี้ก็เป็น เปิดโลก กุเตาทุเรียงนะครับเนื้อดำอันนี้เนื้อดำนะครับ อันนี้จะเป็นเชียงแสนนะ พิมพ์เชียงแสน เนื้อชินสนิมเขียวเหมือนกัน เนี่ยผม นี่ก็เป็นพระร่วงทรงเกาะ วัด มหาธาตุศรีสัชนาลัยนะฮะ กุเดียวกันกับเนี่ยครับกุเดียวกับ พระร่วงหลังรางปืนนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์แบบมัมมี่ หายากนะครับพระร่วงทรงเกาะเนี่ยออกน้อยมีน้อยด้วย อันนี้ก็เป็น พระร่วงนั่ง ซุ้มเรือนแก้ว ของวัดช้างล้อมศรีสัชนาลัยนะฮะ นี่เนื้อชินนะครับ อ่ะเดี๋ยว มีเนื้อดินอยู่สี่องค์เดี๋ยวจะ ให้ให้ดูว่าเออ เราเอาแม่เหล็ก เช็คว่าจะดูดไหม เดี๋ยวดูนะครับ นี่ หลังอุ้ม พระลีลาถ้ำหีบ เนื้อดิน และนี่เป็นพลาสติกนะประกายประกายเงิน นี่ครับ วิ่งตาม อ่านี่ทำหีบ ไม่ตัดปีกนะครับพิมพ์หนึ่ง นี่ครับ อันนี้หลวงพ่อหมอ นี่ครับ เห็นเห็นแบบชัดๆนี่กุเต้าทุเรียงนะ นะ ครับ อ่าก็ให้ท่านชมกัน จะได้รู้ว่า พระ ในประเทศไทยเราเนี่ย มี พุทธคุณ มีแร่ เหล็กไหลไพดำ อยู่ยงคงประพันชาตรี เมตตามหานิยมอะไรเงี้ย มี ทั่วประเทศนะครับทุกภาค เป็นที่ชื่นชอบของต่างคนต่างชาติด้วยนะครับ โดยเฉพาะพระสมเด็จนะฮะนางพญา พระรอด พระเบญจภาคี นะครับ ก็มี มาเป็นมหาจักรพรรดิเลยเบญจภาคีเนี่ยมันมี เดี๋ยวนี้เซียนก็เอามาทำเป็นเบญจภาคีนี่หลายอย่างนะฮะแต่ถ้าของหลักเลยก็คือ เอ่อมีพระรอด นางพญา พระรอดก็ต้องเป็นลำพูนนะครับกุมหาวัด แล้วนางพญาวัดนางพญา แต่ก็วัดอื่น ก็ได้นะครับแต่ต้องเป็นกุแท้ สามพงสุพรรณนะครับ แล้วก็สี่ ซุ้มกอ ห้าสมเด็จนะครับสมเด็จของพุทธาจารย์โต เป็นเบญจภาคีดั้งเดิมเลย ของ มหาจักรพรรดิ ที่ซื้อกันเป็นร้อยล้าน แล้วหลายร้อยล้านนะครับ ครับก็ได้ชมกัน แล้วใครจะมาพูดคุยกับผมมีเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ YouTube อยู่ด้านล่างนะครับโดยเฉพาะตรงนี้ เอ่อ ผมจะให้ดูมีคราบขึ้นนี่ขนาดเลี่ยม เนี่ยมีไข่สีขาวๆเนี่ยเขาขึ้นไปเองเขาจะเป็นน้ำนะฮะ เนี่ยเลี่ยมไปแล้วเขาจะขึ้น แล้วก็จะแห้งไป เนี่ยครับพระกุจะต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ เอา ทาแล้วก็ขึ้น นะครับ สวยก็ของเก่าอีกนะขึ้นมาเห็นเนื้อเห็น ลักษณะของเนื้อ ของพิมพ์ ตามเส้นนิ้วเส้นอะไรเงี้ยนะ จะเห็นชัด แล้วผิวออกมาสวยเลยอันนี้ก็ใช้ขี้ผึ้งทาตอนที่ เอ่อจะเอาใส่ตลับนะครับตรงนี้ก็เหมือนกัน ภาพขายขาวเขาก็จะขึ้นมาแทนเนี่ยถ้าเป็นพระกุแท้จะต้องเป็นอย่างนี้ นะ ครับ แต่พวกเซียนใหญ่เขาเขาจะเล่นในแนว แนวเดียวถ้าไม่เหมือนของเขาเนี่ย เออเขาเขาตีเกมหมด ทีนี้ เราไปเชื่อเซียน มากก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาเล่นพิมพ์เดียวถ้าไปเล่นหลายพิมพ์พระจะ ราคาตกไม่แพง เขาก็เลยเอาพิมพ์เดียวอันสอนกันมาอย่างนั้นนะครับแต่จริงๆแล้วพระเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย หล่อโบราณโบราณเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันหรอกนะครับ ก็ถ้าใครไปเห็นพระแล้วผู้เซียนตีว่าเก๊ อย่าไป เชื่อ มากมายนะครับ เราต้องดูเอง ว่าพระยุคไหนสมัยไหนกี่ปีแล้วเราก็เอามาเทียบกับ สิ่งที่เรามีอยู่ นะครับ เนื้อดินนี่เราก็เอาไปเทียบกับ โบราณสถานวัตถุ ก้อนอิฐ ตามพระปางตาม เจดีย์เก่าๆ แล้วถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองก็ เอาเทียบกับนู่นแหละครับ พวกขันลงหินพวกทองเหลืองสมัยปู่ย่าตายาย นะครับ ถ้าเป็นพวกเนื้อชิง ก็ต้องไปเทียบกับพวก พวกเหล็ก นะครับ พวกเหล็ก พวกตะปูที่สร้างบ้าน หรือตอกไว้อะไรเงี้ยที่เป็นหีบเหล็กอะไรเงี้ยสมัยปู่ย่าตายาย ถ้าอย่างนั้นอ่าเราจะ รู้ว่า เออพระเราถึงหรือไม่ถึงนะครับอ้าวขอบคุณครับในคลิปนี้